เหนือกว่า เร็วแรงกว่า ครบกว่า ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทย เช็คยอดโบนัสและวันใช้งาน กดสี่เหลี่ยม 123 สี่เหลี่ยมโทรออก เช็คเบอร์มือถือของคุณ กด ดอกจัน 933 สี่เหลี่ยมโทรออก เช็คโปรโมชั่นของคุณ กด
แสดงว่าเบอร์ถูกขโมยแล้ว
ดอกจัน 935 สี่เหลี่ยมโทรออก เปลี่ยนภาษา โทร
อันนี้คือเบอร์ถูกขโมยแล้วเบอร์ลูกค้าเปิดเบอร์ลูกค้าหรือยัง
9304 เปลี่ยนโปรโมชั่นโทร 9305
ก็คือว่าเบอร์ไม่ถูกขโมยเนาะมันสิเรียบร้อยแล้ว
เปิดใช้งานอินเทอร์เน็ต
มันสิบอกอีกอย่างหนึ่งนะ
กด ดอกจัน 902 ดอกจัน 01 สี่เหลี่ยมโทรออก ซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต โทร ดอกจัน
แม่นมันบอกว่า
9000 ตรวจสอบอินเทอร์เน็ตคงเหลือจากแพ็กเกจเสริม
ต่างจังหวัดเปิดเบอร์แล้ว
กด ดอกจัน 900 สี่เหลี่ยมโทรออก
โอ้ไปไปหาลูกค้า
ศูนย์บริการเพื่อนคู่ค้าทรู
แล้วว่าเนี่ย
รถหยังรถไฟ
โทร 9700
เอ้า
ดีเจส่วนตัวโทร
คือบ่มีอันนั้นวะ
เรื่องรถอยู่
เอาผิดเด้นี่
2222 TrueMoveH Care โทร
เออ
1242
แล้วเบอร์ของคือยัง
True Smart
เมื่อวานใส่อยู่เลย
Merchant โทร 1326
จะว่าคน
True Money Wallet โทร 1240 ค่ะ
หาบ่เห็น ต้องรอลูกค้าครับ